สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากเก็บตก ซึ่งผมจะมาพูดถึงการบ้านที่ Arne Slot เนี่ยจะต้องทำมันมีเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ ทำไม Arne Slot เนี่ยถึงไม่เดือดร้อน ในการที่ liverpool ไม่มีการ ดึงตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมเลย ภายในตลาดที่กำลังจะปิดลงเนี่ยก็เชื่อว่ามีผู้เล่นจะเข้ามาสักหนึ่งคนนะครับ อันนี้นับเฉพาะ ผู้เล่น senior นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถูกดึงตัวเข้ามา นั่นก็คือ มามาดัสวิลี่ เป็นการซื้อเพื่ออนาคต แล้วก็ในดีลของมามาดัสวิลี่เนี่ย ผมก็มีจุดที่อยากจะพูดคุยในจุดนี้เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าเป็น vision ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ ดีลมามาดัสวิลี่ แต่ทีนี้ จากที่ผมค้างไว้นะครับ การบ้านของ Arne Slot เนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าโอเคนะ ระบบมันมีอะไรที่มันดูดีดูมีมิติมากขึ้น แต่ก็เห็นชัดเจนนะครับว่า ความไม่ลื่น ความสะดุดติดขัดเนี่ย มันยังมีให้เห็นอยู่ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยนะครับในการออกสตาร์ททั้ง2เกม มันดูไม่ smooth ไม่ลื่นนะครับ ถ้าดูในช่วง pre-season เนี่ย มันดูดีกว่านี้ เกม pre-season เนี่ยนัด เกมเซบีย่าเนี่ยซึ่งเป็นเกมสุดท้ายที่มีการจัดผู้เล่น ที่ ยังไม่มารายงานตัว แล้วก็บางคนเจ็บก็ได้ฟื้นตัวกลับมาลงสนามอย่างเจ้าโรโบเนี่ยนะครับ เกมนั้นเนี่ยไม่นับเราตัดออกไปนะครับ ย้อนกลับไปเกมที่ไปทัวร์อเมริกาเนี่ยเราจะเห็นว่าการใช้งานผู้เล่นเนี่ยมันแตกต่างกัน แล้วก็เราจะออกสตาร์ทได้ดีในครึ่งแรก แล้วครึ่งหลัง จะ drop ลงนะครับ มัน drop ลงก็เป็นที่เข้าใจได้เพราะว่า liverpool เนี่ยเปลี่ยนผู้เล่นซึ่ง จากเป็นตัวที่อยู่ชั้น 2 แล้วเนี่ยครับก็ยังลงไปในชั้นที่เป็นชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ด้วยครับ ทีนี้ งานที่ อาร์เนอร์ต้องทำก็คือการเซตระบบนี่แหละนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะต้องทำเนี่ย มีเยอะมากๆนะครับ ก็คือการจัดระเบียบเกมรับ ในการจัดระเบียบเกมรับเนี่ย สังเกตว่า ตอนที่เบรนท์ฟอร์ดได้ลูก set piece ลูกที่ มีการโหม่งแล้ว บอล มันหลุดกรอบไปนะครับ มันน่าหวาดเสียวมากนะครับ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับ โหม่งเข้าไปแล้วอาริซงเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปอยู่ในตำแหน่งที่บอลมันพุ่งเข้าไปพอดี ปฏิกิริยาของอาริซงเนี่ยปัดและเซฟลูกนั้นได้นะครับ เป็นปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยการจัดระเบียบเกมรับที่ดีเนี่ยมันจะต้องป้องกันลูกตั้งเตะที่ดีกว่านี้ ให้ คู่ต่อสู้เนี่ยขึ้นโหม่งแบบหนึ่งเนี่ยอันตรายจริงๆนะครับ ผมคิดว่าในการป้องกันลูก set piece เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีการจัดระเบียบในตรงนี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนะในการปรับปรุง ผู้เล่นรายตัวเลยนะครับตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับอลิซงเนี่ยก็มีจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับ ที่ต้องปรับปรุงแน่ๆเลยก็คือ ในเวลาที่เราต้องการรักษาสกอร์ อลิซงต้องไม่สาดบอลขึ้นหน้า เพราะผู้เล่นของเราที่จะ วิ่งเติมเข้าไปเอาบอลเนี่ย ไม่วิ่งแล้วเพราะว่าปรับโหมดเก็บบอลนะครับ แต่ว่า ในเกมที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับอลิซงเนี่ย สาดบอลทิ้งเข้าไปแล้วก็ผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเก็บบอลได้แล้วก็พาบอลเข้ามาทำ ผมว่าแบบนี้เนี่ย มันต้องปรับแล้วนะครับปรับรายละเอียดวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็ผู้เล่น ในรายตำแหน่งเนี่ยนะครับที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยนะครับก็ยังมีพอสมควรนะครับ โอเคเราว่าในคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟตอนนี้เนี่ยดูอุ่นใจมากก็โคนเป็นคู่ฟานไดฟ์กับ อีบูนะครับ แต่ คำถามที่มีตามมาก็คือเมื่อเกมชุกๆแล้วเนี่ยอีบูอ่ะ จะลงเล่นได้ต่อเนื่องแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าสัปดาห์ละเกมเนี่ยผมเชื่อว่าอีบูเนี่ยสามารถเล่นได้ตลอดซีซั่นแต่ มันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันจะมี สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์และสุดสัปดาห์อีกแล้วก็ต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับหลายๆสัปดาห์ติดกันเนี่ยอีบูเนี่ยจะหายไปนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยครับจะต้องมีการปรับกันพอสมควรแต่สังเกตว่า ในการ จัดตัวที่จะไปคอยป้องกันแผนที่คู่ต่อสู้เนี่ยครอสเข้าไปเนี่ยนะครับอีบูเนี่ยแย่งมงได้ เด็ดขาดมากนะครับแล้วก็การดวลตัวต่อตัวเนี่ยอีบูเนี่ยดีมากนะครับ ยารินควันซ่าตอนนี้ได้บทเรียนแล้วก็ต้องไปพัฒนาตัวเองตอนนี้ liverpool เนี่ยมีเซนเตอร์ฮาล์ฟเหลือทั้งหมด4คนถ้าถามว่ามันพอไหม มันก็พอแหละนะครับ ภายใต้การบริหารจัดการที่ทีมระดับท็อปๆเขาทำกันก็จะมีผู้เล่นที่ลงทะเบียนอยู่ไม่เกิน24คน ก็เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยก็ล่อไปสัก4คนแล้วนะครับแต่คิดว่า ถ้า จะมีใครถูกปล่อยไปแล้วก็ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครถูกปล่อยไปแล้วนะ เว้นแต่ว่า ถ้าจะมีจริงๆเนี่ย liverpool น่าจะเข้าตลาดแบบ ฉับพลันทันด่วนซึ่งถ้ากรณีเข้าไปแบบฉับพลันทันด่วนเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาในแง่ของเรื่องราคาอำนาจต่อรองจะลดลงนะครับและเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของอำนาจต่อรองของเราด้วยนะครับ ในการจัดระบบเนี่ยนะครับ ร็อบโบ ยังเล่นไม่เข้ากับระบบ เพราะ เวลาเราบีบ ตอนไปทัวร์ที่อเมริกาเนี่ยนะครับคอสซาร์เนี่ย invert ขึ้นมาแล้วก็ช่วยบีบเกมในแดนกลางดีมากๆแต่เจ้าโรโบเนี่ยไม่ได้ช่วยแบบนั้น แต่ใช้วิธีการ วิ่งตัดแล้วก็โฉบทะลุทะลวงขึ้นไปจนสุดเลย แต่ถ้าขึ้นมาบีบเหมือนเล่นเป็นกองกลางตัวที่เติมขึ้นมา overload ขึ้นมาเนี่ย ร็อบโบยังเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าทำไมถึงใช้ร็อบโบก็แน่นอนนะครับว่าถ้ามอง คุณภาพทั้งเชิงลึกเนี่ยนะครับในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ซิมิคาสเนี่ยยังเป็นรองเจ้าร็อบโบอยู่ แต่ว่าถ้าเล่นในแท็กติก inverse นะครับ คอสซาร์เนี่ย ทำได้ดีกว่านะครับยังไม่เห็นเลยนะครับว่าเจาโรโบเนี่ย จะขยับขึ้นมา inverse แล้วช่วย เพิ่มนะครับ overload ในแดนกลางให้เราได้ มันก็เลยเห็นว่า เวลาเล่นเนี่ยจะเหมือนหนึ่งว่าเจาโรโบเนี่ยนะครับเป็น1ใน3ของหลังนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีจุดเปลี่ยนก็คือ การที่จะมี ตัวกองกลางที่จะทิ้งตัวลงไปไปเชื่อมเกมเนี่ยก็ลดลงด้วยนะครับ ในแดนกลางเนี่ยมันก็เห็นชัดนะครับว่าการบีบเกมการบีบพื้นที่เนี่ยนะครับในครึ่งแรก มันเหมือนจะเริ่มดูดีแล้วกลายเป็นว่าพอผ่านไปสักประมาณ20กว่านาทีใกล้ๆ30นาทีเนี่ยนะครับ มันก็ drop ลงนะครับเปิดโอกาสให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาส 5-5 เนี่ยในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านเนี่ยผมว่าไม่สวยเลยนะครับ แม้ว่าจะไม่เสียประตูนะ แต่ครึ่งหลังเนี่ยโอเคเลยเห็นชัดนะครับว่า 14-2 เนี่ยมันควรจะเป็นเกณฑ์ประมาณนี้นะครับแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยวางแท็กติกมาดีก็ตามนะครับในการบีบเกมบีบพื้นที่เนี่ยเพราะฉะนั้นการจัดระบบ แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยนะครับเราจะเห็นการใช้ผู้เล่นซ้ำๆอย่างนี้ ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ผู้เล่นคุ้นชินนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นกองกลางนะครับ โอเค double six เนี่ยก็เป็น กราฟกับแมกกาซึ่งทั้งกราฟกับแมกกาเนี่ย ในมุมมองผมเนี่ย กราฟ จะเล่นเป็นเบอร์6จ๋ามากกว่าแมกกาเนี่ยจะเล่นเป็นเบอร์6กึ่ง8นะครับโซโบ จะเล่นทั้ง6 8 10นะครับจะได้อิสระในการเติมขึ้นไปสูงมากกว่านะครับ แต่โซโบเนี่ย ก็จะเล่นแบบเล่นง่ายๆ play safe ซึ่ง ประตูที่2มันก็เกิดจากการเล่นง่ายๆของโซโบนี่แหละนะครับ ที่อ่านจังหวะที่ผู้เล่นในแดนกลางของเบรนท์ฟอร์ด ได้บอลแล้ว ลังเลว่าจะเล่นจังหวะนั้นต่อยังไงนะครับ พอบอลมันห่างเท้า โซโบก็เคลื่อนตัวเข้าไปแทรกระหว่างบอลกับคนนะครับจากนั้นก็พิงแล้วก็ แตะบอลง่ายๆให้แม็กกา แล้วแม็กกาก็ออกบอลเร็วเลยนะครับ ทะลุช่อง ไปให้ลูโชนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยลูโชก็แทงสวยๆเลยนะครับหลุดให้โมพาบอล เข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็พอใกล้จะถึงผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับพุ่งออกมา โมก็ดีดสวนกลับไปนะครับก็เป็นประตู ซึ่ง play นี้เนี่ย มันมีความสมบูรณ์แบบในการประสานงานกันของแดนกลาง ไม่ต้องฝืนเล่นบอลด้วยตัวเองนะครับในจังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนอยู่ในมิติที่มีมุมมองที่ชัดเจนกว่านะครับแล้วก็ไม่มีการพะวงที่ผู้เล่นเนี่ยจะมาคอยกดดัน โซโบเองเนี่ย ก็แค่เบียดชิงบอลแล้วก็ให้แม็กก้าเนี่ยนะครับเอาบอลไปต่อยอด ถ้าแม็กก้ามีเวลาแบบนี้แม็กก้าจะทำได้ดี แต่เวลาแม็กก้าจะสร้างจังหวะด้วยตัวเองเนี่ยไอเนี่ยคือปัญหานะครับ ถ้าดูจะรู้ว่าเกมที่ liverpool ชนะเบรนท์ฟอร์ด แม็กก้าจะถูกปะทะแล้วก็ถูกเตะร่วงหลายหนเยอะที่สุดเลย ผมนับที่เห็นเข้าตาเลยนะครับที่ต้องนอนแล้วก็กว่าที่จะลุกขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาหลายวินาที ดูจากตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าการเล่นของแม็กก้าในส่วนนี้เนี่ยผมว่ามันต้องปรับแหละ ถ้าจะแต่งเล่นด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้เวลาและคู่ต่อสู้จะไม่ให้เวลา แล้วเวลาเข้ามาปะทะแล้วเนี่ยมันเสี่ยงที่เจ็บนะครับ ตอนนี้เนี่ยแม็กก้ายังดึงส่วนที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาไม่ได้แต่ ในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดนี่ดีมากๆแล้วนะ แต่ว่ายังดีได้มากกว่านี้อีกนะครับ การออกบอลคมๆเนี่ย มีให้เห็นเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าจะดีเนี่ยมันจะต้องมีคนที่ เก็บบอลแล้วก็เอาบอลที่เก็บมาแล้วเนี่ยนะครับออกมาให้แม็กก้า ที่ มีความพร้อมที่จะเล่นให้ได้เล่นง่ายๆนะครับ บอลที่ออกจากเท้าแม็กก้าจะดูดีมากแต่ถ้าให้แต่งเองแล้วเล่นเองเนี่ยนะครับ ผมว่า สักพักแม็กก้าอาจจะเจ็บนะครับ กราฟผมมองว่ากำลังดีวันดีคืนนะครับกำลัง ดูดีเลยนะครับกำลังทำความเข้าใจกับการเล่นในตำแหน่งเบอร์6ซึ่งไม่ใช่เป็นเบอร์6จ๋านะครับ เบอร์6กึ่ง8ยังมีหลายจังหวะนะครับในการพลิกตัวในแดนกลางเนี่ยที่ยังขาดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่มันไม่เยอะนะครับ ดีเลยแล้ว vision ในการออกบอลโอเคแล้ว แค่จังหวะที่ออกบอลแล้วมันเข้าจังหวะกับที่เพื่อนขึ้นที่เนี่ย ผมว่า โอเคเลยแต่อย่าลืมว่า เมื่อ ชุดนี้เนี่ยจะได้ลงเล่นด้วยกันบ่อยๆเนี่ย คนที่จะมีโอกาสสัมผัสเกมน้อยเนี่ยก็เป็นเคอร์ติสโจนกับฮาร์วีย์เอเลียส ซึ่ง อันนี้เนี่ยนะครับมันต้องหาวิธีทำยังไงถึงจะเกิดสมดุลให้ นักเตะเหล่านี้นะครับได้มีโอกาสได้แสดงฝีเท้า แล้วก็ชุดของกราฟแมกกาโซโบเนี่ยนะครับ ได้พัฒนาการเล่นให้มันกลมกลืนกันมากกว่านี้นะครับ ส่วนของโมเองเนี่ยนะครับมันยังมีคำถามต่อไปว่า ถ้าโมไม่อยู่นะครับใครจะมาเล่นในตำแหน่งนี้แทนโมนะครับ ฮาวี่ ดูแล้วจะไม่ได้เล่นในสไตล์ที่โมเล่นอยู่นะครับ ฮาวี่เนี่ย จะเล่นเป็นสไตล์เป็นกองกลางซะมากกว่าเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งขวานะครับ เล่นพอได้ไหม มิติในการคุกคามคู่ต่อสู้ไม่เท่าโมนะครับห่างกันเยอะนะครับ แล้วก็ โคดี้กักโปเนี่ยในทัวร์นาเมนต์ยูโร ติ 1 ใน 11 ผู้เล่น ที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ แต่เมื่อมาดูพัฒนาการของลุยดิอาส นี่คือโบนัสก้อนใหญ่เลยนะครับ ในช่วงปลายซีซั่นเนี่ย ผมมีความรู้สึกเลยว่าลุยดิอาส คุณภาพไม่ดีพอที่จะเล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้าย แต่ พอมาดูในยุคของ Arne Slot เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ลุยดิอาสเนี่ยลงสนามมาเนี่ย การเคลื่อนที่หาตำแหน่ง การเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลนะครับแล้วก็เวลาเล่นแบบมีบอล แล้วก็ vision ในการเล่น มันเป็นคนละคนเลยนะครับมันเป็นมิติที่ผมมองว่า ในบางช่วงในช่วงที่มาเน่อยู่เนี่ยนะครับ ยังเล่นไม่ได้เท่าที่ลุยดิอาสเล่นได้เลยนะครับ เกมรับก็เล่นดีมากนะครับแย่งบอลเก่งนะครับแล้วก็อ่านจังหวะดีชิงจังหวะตัดบอลได้ดีแล้วในการดวลเนี่ยนะครับ ดวลกับคู่ต่อสู้เนี่ย ชนะ 100% ในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ถึงได้ Man of the Match นะครับเวลาเล่นเกมรับเนี่ย เคลื่อนที่เข้าไปเพื่อที่จะชิงบอลเนี่ยนะครับก็ได้บอลสมใจทุกครั้ง แล้วได้บอลแล้วก็ไปต่อยอดได้ด้วย ลุยดิอาสเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบหน้ามือหลังมือนะครับต่างไปเยอะเลยมันเลยทำให้โคดี้กักโปเนี่ยนะครับต้องรอโอกาสด้วยมาตรฐานที่ลุยอาสแสดงอยู่ขณะนี้นะครับ เนี่ยก็ยังเป็นงานที่ Arne Slot นี่ต้อง ทำการพัฒนานักเตะเหล่านี้อยู่เลยเพราะทุกคนเนี่ยแม้ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับ เป็นโครงสร้างที่ Arne Slot เนี่ยวางไว้ว่าจะเป็นโครงสร้างหลัก แต่มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ยังไม่เนียน มีอยู่เยอะเลยนะครับ ต้องปรับแต่งให้มันเนียนนะครับเพราะทั้งหมดคือผู้เล่นที่มารับคอนเซปต์ใหม่ แนวทางการเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ ดาร์วินคือโจทย์ใหญ่เลยนะครับผมมองว่าเป็นงานหนักมากสำหรับเนอร์นะครับ ดิโคโชต้าเนี่ย เล่นให้เห็นว่านี่คือ ภาพของเจ้าบ๊อบบี้ในยุคของเยอร์เกนคล็อปนะครับ แต่มีความปราดเปรียวมากกว่านะครับมุทะลุมากกว่า ในการ ลงไปเชื่อมเกมก็ทำได้ดีแล้วก็ในการพลิกจังหวะ เพื่อโต้กลับทะลุทะลวงเนี่ยนะครับ ดิโคโชต้า มีความฉลาดที่ผมมองว่า เซนส์ในการเล่นในเกมรุกเนี่ยนะครับ ดูไม่ได้น้อยกว่าเจ้า บ๊อบบี้เลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือเป็นตัวที่จบสกอร์ดีหาช่องดีนะครับ แล้วก็มี speed ฝีเท้าที่ดีกว่านะครับส่วนสูงก็ใกล้เคียงกัน ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ การเชื่อม จากหลังมากลางมาหน้าเนี่ยนะครับจะเห็นความไม่ smooth กระท่อนกระแท่นอยู่นะครับ ในครึ่งแรกทั้ง2เกมนะครับเกมเจออิปสวิชแล้วก็เกมเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คิดว่าจุดนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องค่อยๆปรับนะครับ แล้วก็การใช้ประโยชน์จาก set piece นะครับ ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ย มีโอกาสได้เล่นลูกตั้งเตะเนี่ยนะครับ รวมไปเสร็จเนี่ย เกือบ20 ผลแล้ว แต่ว่า ยังเปลี่ยน ให้มันเป็นประตูไม่ได้นะครับหรือต่อยอดไปเป็นประตูไม่ได้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็ต้องไปพัฒนานะครับแล้วก็เวลาเล่นเกมรับเนี่ยการจัดระเบียบเกมรับเวลาเจอลูก set piece นะครับ เกมเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันมีโชคช่วยนะไม่งั้นเราโดนแล้วนะครับ แล้ว การดึงศักยภาพรายตัวถ้าย้อนกลับไปเนี่ย นักเตะที่ Arne Slot ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาจากนักเตะ no name จนเป็นนักเตะเนื้อหอมก็คือ ซานติ ฮิมิเนสนะครับ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปแล้ว จากก่อนหน้านี้เนี่ย ค่าตัวแค่ประมาณสัก3ล้านเศษๆอ่ะ3ล้านยูโรอ่ะนะครับก็ดูเอาแล้วกันว่าคุณภาพจะประมาณไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นนักเตะที่มีค่าตัวที่ถูกประเมินไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่า50ล้านยูโรนะครับ ดาวิน นี่คือโจทย์ใหญ่มหึมา ของอาร์เนอร์นะครับ ค่าตัว85ล้านยูโรเนี่ย ถ้าดึงศักยภาพดาวินขึ้นมาใช้ไม่ได้เนี่ยเสียของเลยเราก็เห็นชัดเจนนะครับว่าวิธีเคลื่อนที่ของ ดาวินเนี่ย มันไม่เข้าพวก มันเป็นโจทย์ใหญ่เลยที่ท้าทายศักยภาพของ Arne Slot และก็ทีมงานมากๆนะครับ พอไล่เรียงแล้วเนี่ยครับมันมีโจทย์อยู่ในมือเยอะเลย ถามว่า ไอ้พวกที่มีอยู่เนี่ยนะครับที่เห็นกันอยู่นะครับเป็นตัวท็อปทั้งนั้นเลย ยังดึงศักยภาพได้ไม่เต็มที่เลย และ ถ้าขืนไปซื้อผู้เล่นเข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายค่าตัวแพงๆมันก็คือเผือกร้อนที่มาสร้างภาระเพิ่มขึ้น พอมีการใช้จ่ายเงินมากๆมันก็ถูกจับจ้อง ว่าซื้อเข้ามาแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้ ดังนั้นการที่พัฒนานักเตะที่มีอยู่ตอนนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ ทำผลงานให้ดีเนี่ยผมมองว่า นี่คือ การจัดอันดับความสำคัญของ Arne Slot การที่ดึงนักเตะเข้ามาเนี่ย ผมมองในมุมลบมากกว่ามุมบวก แม้ว่าหลายคนมองว่าให้มันเหลือดีกว่าขาด แต่ตอนนี้เนี่ย นักเตะ2แถวนะครับทั้งตัวหลักแล้วก็ตัวที่ จะเติมขึ้นมา มันห่างกันไม่เยอะแล้ว หลายๆคนในนั้นเนี่ยนะครับเขาเป็นนักเตะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่เป็นตัวที่ซื้อมาแพงๆนะครับ แล้วซื้อมาแพงๆ85ล้านยูโร อย่างดาวินเนี่ยนะครับ เกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็เห็นอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับชุลมุนวุ่นวายนะครับ ผมคิดว่า งานของ Arne Slot เนี่ยนะครับ มีอะไรที่ต้องทำมากมายเลย นะครับแล้วก็เชื่อว่า Arne Slot เนี่ยอยากจะโฟกัส ในเรื่องพวกนี้มากกว่านะครับและหลังจากนั้นนี่นะครับ ก็ค่อยๆไป หาตัวที่จะมาเติมถ้ามันขาดจริงๆแต่ตอนนี้เนี่ย แม้ว่าไม่เติมเนี่ย ถ้าไปถามใจ Arne Slot ผมเชื่อว่า Arne Slot บอกว่า ไม่ซื้อ ดีกว่าซื้อครับ สวัสดีครับ